สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสื่อเพื่อการเรียนรู้เรื่องสีค่ะ สื่อชุดนี้เป็นสื่อไม้หนีบวงล้อ เป็นการจับคู่สีที่เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันใกล้ๆ ไม้หนีบจะเป็นรูปตัวปลาสีต่างๆค่ะ วิธีการเล่นก็คือให้เด็กๆจับคู่สีที่เหมือนกันนะคะ เช่น สีส้ม หนีบไปที่ช่องสีส้มค่ะ ตัวปลาสีแดง หนีบไปที่ช่องสีแดงค่ะ ตัวปลาสีเขียว หนีบไปที่ช่องสีเขียวค่ะ ตัวปลาสีชมพู หนีบไปที่ช่องสีชมพูค่ะ หนีบให้ครบทุกสีทุกช่องนะคะ ไปเรื่อยๆจนครบค่ะ สื่อชุดนี้เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องสี และยังฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆอีกด้วยค่ะ